เชื่อไหมคะ เกิดเหตุรถชน มีคนเสียชีวิต บริษัทประกันจ่ายเยียวยาเป็นล้าน แต่คนขับยังต้องติดคุก นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น คุณทนายเพื่อนของครูเอ๋เล่าให้ฟังค่ะว่า น้องผู้หญิงคนหนึ่งทำงานดี มีความรู้สูง เธอมีพรบและประกันชั้นหนึ่งที่เธอหาซื้อเองจากแพลตฟอร์มหนึ่ง ที่เลือกแล้วว่าคุ้มครองดี แถมยังได้ส่วนลดอีกด้วย วันหนึ่งเกิดพลาดขับรถชนคนเสียชีวิต เมื่อได้แจ้งบริษัทประกันแล้ว หลังจากนั้นเธอก็ให้ญาติของคู่กรณีติดต่อประสานงานกับบริษัทประกันเอาเอง คิดว่าฉันมีพรบ ฉันมีประกันชั้นหนึ่ง ก็น่าจะจบ โดยตัวเธอเองไม่เคยแม้แต่จะโทรไปแสดงความเสียใจ ไม่ไปงานศพ และไม่เคยไปขอขมาพ่อแม่เขา รู้ไหมคะ เคสนี้ญาติพี่น้องของเขาโกรธแค้นมาก แต่งตั้งทนายฟ้องในชั้นศาล แม้ว่าบริษัทประกันจะจ่ายค่าสินไหมทดแทนจำนวนเงินถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาทแล้วก็ตาม แต่ศาลได้พิพากษาให้น้องผู้หญิงคนนี้ติดคุกทันที สาม ปี โดยไม่รอลงอาญา เหตุเพราะไม่แสดงถึงความมีมนุษยธรรม ศาลท่านให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากค่ะ เพื่อนๆคะ แม้เราจะมีประกัน ก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะทิ้งความรับผิดชอบทั้งหมดได้ เกิดเหตุเราต้องไปแสดงความเสียใจกับญาติเขา เราต้องไปร่วมงานศพ และควรใส่ซองตามฐานะตามสมควร แน่นอนค่ะ อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อเกิดแล้วเราเป็นคนผิด เราก็ต้องรับผิดชอบ น้องคนนี้พลาด เพราะหาซื้อประกันเอง ซื้อเองได้ส่วนลดเอง เลยต้องดูแลตัวเอง เกิดเหตุขึ้นมาไม่มีใครให้คำแนะนำ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง นี่คือบทเรียนราคาแสนแพง เมื่อเทียบกับส่วนลดเบี้ยประกันอันน้อยนิด ประกันสำคัญที่คนดูแลนะคะ ครูเอ๋วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล